เพราะฉะนั้นกด กดพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมไงล่ะอืม feel เหมือนสมัยก่อนอะที่เกียนคีย์บอร์ดสมัยก่อน ที่แบบว่าเวลาว่า เล่นเกมเนี้ยมันจะมีให้กด ready ใช่ไหมล่ะ แล้วก็กด ready รัวๆ ก็เขาบอกให้ไปทางซ้ายเลี้ยวซ้าย เออเนี่ยแล้วก็ อ่าเนี่ย มาแล้ว นี่มาแล้วเนี่ย คำถามไม่ถามว่าอะไรอะ รัก จะจะรีบเผาทำไมอ่ะไม่ดีกว่า อืม ไม่ไม่ไม่ เออมันจะมามาถึงก็เผากันแล้วเหี้ยยังไม่ยังไม่ตาย อืม ถ้าเป็นผู้หญิงตามนะอืมแต่ไม่ก็แล้วแต่เถอะ ผู้หญิงนี่แหละตัวตามผู้ชายไม่เห็นเหรอ ตามไปกี่ทุกคนเออนนทนนท์อย่างเงี้ยไม่เห็นเหรอเจ้า เออ ขวาร้ายซ้ายดี จะเบาๆตอบเองข้อนี้เนี่ย หมดยังวันเนี้ย ไม่ไม่เข้าใจคำถามไม่ไม่นี่คือไม่ไม่ ตอบไม่เพราะว่า ไม่ คือแบบถามอะไรเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไม่ใช่ ขอคำถามชีวิตประจำวันไม่ได้เหรอ มาตลกดีกว่า ก็อาจจะดีกว่าก็ดีกว่าอะไรไม่รู้ดีกว่าใช่ใช่ใช่ แต่ไม่รู้ว่าดีกว่าอะไรนะ <laughs> เขียนเป็นคำถามก็ไม่ครบ อืมใช่ เดินมาตรงกลางใช่ไหม อ่ะ แล้วทำไมเจ้าเดินทางเดิม <laughs> เดินเดินตัดตรงกลางมา เออเดินตัดเดินตัดตรงกลางก็ได้แต่ของรางวัลน่าจะเหมือนกันปะดูนะอ้าวทำไมคู่มันเยอะจัง ทำไมคู่มันเยอะหลายคู่จังแถวเนี้ย เดินกองกันเต็มเลยเนี่ย เมื่อกี้ไม่เห็นใคร ทุกคนเลยเหลืออยู่สองคน ก็คือฉันโหลดเสร็จยัง ยัง เล่นเกมตั้งนาน ชื่อ quest อะไรของเจน แผนที่นี้หัวหน้าทีมอยู่ไม่ได้ คนละมิติป่ะเนี่ย อ๋อมันก็น่าจะเป็น quest ความรักทั่วๆไปที่ว่าต้องไป เอ่ออยู่บนเกาะกลางเกาะที่อยู่บนเหนือบนเหนือท้องทะเลหรือเปล่า ใช่ใช่เพราะว่าฉันจำได้ว่าฉันมือลั่นแล้วตกกว่าจะขึ้นได้ที่ผายมา ตกน้ำ อันนี้ไม่ใช่เราเสียศักดิ์ศรีก็เลยต้องแบบว่ากดโดดจากน้ำมาแล้วก็แล้วก็กดบินเหินเหาะขึ้นมาเหินกว่าจะได้ เออนั่นแหละเสียเวลามาก อย่าเป็นอย่าอย่าอย่าเดินตกเกาะละบอกไว้ก่อนเพราะว่ามันนำทางอัตโนมัติไม่ได้ ท่านตอนตกไปแล้วอะ ไม่รู้ไม่ได้ดูจอตอนนั้น ทำหลายอย่างเกิน ยาฮู อุปกรณ์ก็ไม่มีแล้ว หมดแล้ว มันก็กดเน็ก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 แป๊บเดียวมีอ่ะแล้วก็มีอีกอันหนึ่งแค่นั้นแหละ อีกอันหนึ่งก็อยู่ใน จะติดตัว ก็โอเคต้องโหลดมาเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวเราก็ได้เล่นกันไหนไม่รู้ดูก่อน ฝันดี วันนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกอืมพรุ่งนี้ก็ไม่รู้มีอะไรไหมเหมือนกัน ไม่รู้ ไปแยะไปแยะเจอกัน พักผ่อนกัน ฟิล